นิทเทสแห่งไตรสิกขาเพื่อเปรียบเทียบ ภิกขุทั้งหลายสิกขาสามอย่างเหล่านี้มีอยู่สามอย่างอย่างไรเล่าสามอย่างคืออธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขา ภิกขุทั้งหลายอธิศีลสิกขาเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยปาติโมกขสังวร สมบูรณ์ด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลายแม้ว่าเป็นโทษเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอธิศีลสิกขา ภิกขุทั้งหลายอธิจิตตสิกขาเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้สงัดจากกามทั้งหลายสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายเข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกมีวิจารมีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลงเข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ อันหนึ่งเพราะความจางคลายไปแห่งปีติย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติและสัมปชัญญะ และย่อมเสวยความสุขด้วยกายชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่า เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่ เพราะละสุขเสียได้และเพราะละทุกข์เสียได้ เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในกาลก่อน เข้าถึงจตุตฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอธิจิตตสิกขา ภิกขุทั้งหลายอธิปัญญาสิกขาเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอธิปัญญาสิกขา ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลสิกขาสามอย่าง